สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สถานการณ์ของคริปโตวันนี้ก็เป็นแนวทาง sideway up ขึ้นมานะครับ มี สอง ตัวที่ราคาบวกขึ้นมา ถึง ศูนย์จุดศูนย์สอง ก็คือ SNT กับ IOST นะครับ ซึ่ง สอง ตัวนี้ ลุงก็ทำการเข้าเก็งกำไรเอาไว้ ตอนนี้ราคาก็กำลังบวกขึ้นมา ก็ภาวนาให้มันบวกขึ้นต่อไป เราจะไปดูว่าจังหวะของมันนั้นจะ ขึ้นไปต่อได้อย่างไรนะครับ เข้าไปดู IOST กันนะครับ ที่เราจะอัปเดต ส่วนอื่นนะครับ เห็นไหมครับว่าเป็นจังหวะขาขึ้นมันเลือกข้างขาขึ้นนะครับ แล้วก็ MACD ยังคงชี้ขึ้นนะครับ ถือว่าจังหวะโอกาสแล้วก็การเคลื่อนตัวเป็นไปดัง ขาขึ้นนะครับ ดูจากจังหวะก็จะเห็นว่าราคาค่อยๆพุ่งขึ้นไปนะครับ ลุงก็ เข้าช้อนเอาไว้ตั้งนานนะครับสำหรับตัว SNT นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะบวกไปเล็กน้อย เดี๋ยวเราจะไปดูในในกระเป๋าลุงกันนะครับว่า เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าลุงก็ใส่เอาไว้เล็กๆน้อยๆนะครับอย่าคาดหวังนะครับ เพราะว่า ลุงเป็น มีเบี้ยน้อยหอยน้อยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่ความกรุณาของท่านนักลงทุนนะครับ ถ้าเกิดท่าน สมัครสมาชิกเข้ามาแล้วก็บริจาคเข้ามานะครับ ก็ ก็จะทำให้ มี เม็ดเงินเข้าไปนะครับ อันนี้ก็มันก็เป็นสิ่งที่เราเรียกแลกเปลี่ยนกันนะครับ ก็คือ อไม่มีการ คดโกงกัน หรือไม่มีการ ทำผิดกฎหมายใดๆนะครับ อันนี้อยู่ที่ความพึงพอใจของท่านนักลงทุน จังหวะนี้ก็คือว่าเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ราคายังคงจะวิ่งพุ่งขึ้นไปต่อนะครับสำหรับตัว SNT นะครับ ตัวนี้ลุงก็เข้าใจว่าโอกาสเขาจะไปที่ ศูนย์จุดเก้า นะครับ มันก็จะเป็นจังหวะของการ ค่อยๆขึ้นไปที่ราคาเดิมนะครับ มันเคยเทรดแถวๆนี้นะครับ เทรดแถวๆนี้ก็คือ ศูนย์จุด แปดเจ็ดแปดเก้า นะครับ ราคามันก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไป อันนี้ก็คือ SNT ที่เป็น ยู เอส ดี นะครับ ที่เป็น ยู เอส ดี นะครับ ก็ราคามันบีบเข้ามาหากันแล้วมันก็เลือกข้างนะครับ การบีบเข้าไปหากันแล้วมันก็เลือกข้างเป็นจังหวะขาขึ้น ถือว่า โอกาสอันดีนะครับ จังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ เป็นเป็นไปดังที่เราคาดการณ์ก็คือว่าถ้า MACD นั้น ยืนอยู่เหนือเส้น zero เมื่อไหร่นะครับ ราคามันจะพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็เป็นไปดังที่ ดูเอาไว้นะครับก็ท่านนักลงทุนก็ลองแล้วก็ ดูแล้วก็ ต้องถัดถัดจากนี้ไปหลังจากที่ท่าน ชมเป็นแล้วท่านต้องเข้าเก็งกำไรเป็น คือถ้าเกิดว่ามันมันดูเหมือนจะเลือกข้างแบบนี้เราต้องเข้าเก็งกำไรไว้ก่อนเข้าไว้ที่ราคาแถวๆนี้นะครับ แล้วก็พอมันก็จะ sideway แล้วก็ทำกำไรให้กับท่านนักทุนได้นะครับก็จะได้ตังค์กันนะครับ ก็ทำคลิปทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อให้ท่านนักทุนอ่านแล้วก็เข้าใจทักษะแล้วก็ดูราคาออกแล้วก็เข้าเก็งกำไรเป็น แล้วก็ทำเงินให้ได้นะครับนี่คือวัตถุประสงค์ของคลิปนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับเห็นไหมครับว่า ราคากำลังจะพุ่งขึ้นไปชนเส้น zero นะครับถ้ามันพุ่งขึ้นไปชน รุนแรงเมื่อไหร่ราคามันจะกลับมาที่นี่นะครับราคามันจะกลับมาที่เส้นตรงนี้คือราคาประมาณสัก ศูนย์จุดสามศูนย์ นะครับ มันจะพุ่งขึ้นมาทันทีนะครับที่ ศูนย์จุดสามศูนย์ ครับ ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับว่าคือถ้าเกิดว่า เอ็ม เอ ซี ดี มันพุ่งขึ้นไปชนตัวเส้น zero เมื่อไหร่นะครับ ถ้าชนเมื่อไหร่นะครับราคามันจะพุ่งขึ้นไป อย่างอย่างมากอย่างยาวเลยนะครับก็ลุ้นกันนะครับภาวนาให้มันขึ้นไปให้ได้นะครับ ไปดู ยู เอส ดี IOST USD ก็ ยังยังยังห่างอยู่หลายวันนะครับอีกประมาณสักสอง สองวันสามวันนะครับราคามันยังคงจะต้อง sideway ขึ้นไปชน เส้น zero นะครับเราก็ลุ้นนะครับ ลุ้นให้มันขึ้นไปที่เส้น zero นะครับ แล้วก็ราคามันก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ราคาก็ตอนนี้มันกำลังเลือกข้างเป็นขาขึ้นนะครับพยายามกำลังเลือกข้างเป็นขาขึ้น แล้วก็ ดูตรงนี้ก็จะเห็นว่า เราคาดเดาได้ว่า ตัว parabolic SAR นะครับ ตัว parabolic SAR ก็จะ เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมานะครับดู parabolic SAR กันนะครับดู parabolic SAR นะครับว่าจังหวะของเขานั้นโอกาสที่จะ บอกว่าราคานั้นเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมานะครับก็เป็นดังที่ เราคาดหวังกันนะครับ เห็นไหมครับว่าเขาเริ่มมาอยู่ด้านล่างแล้วนะครับ parabolic SAR จุดไข่ปลามาอยู่ตรงนี้นะครับ ราคาก็เลือกข้างเป็นข้างขาขึ้นนะครับ ตัวนี้เราก็พอดูตัวนี้เราก็รู้ว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นใช่ไหมครับจังหวะนี้ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้น เพราะฉะนั้น เราก็เข้า หรือเข้าเก็งกำไรบริเวณนี้ไว้ก็สบายใจมันก็เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปก็ต้องรอให้มัน คือพอหลังจากที่เราเข้าเก็งกำไรเสร็จปุ๊บเราก็แค่รอจังหวะให้มัน ทำกำไรให้กับเราเพราะฉะนั้นก็ คือเหมือนกับเอาเงินเข้าไปฝากแบงก์เอาไว้แล้วก็รอให้มันทำกำไรหรือทำดอกเบี้ยให้เราพอถึงจังหวะตรงนี้ตรงเราควรจะขายจังหวะถัดไปก็คือ จังหวะแถวๆนี้นะครับน่าจะเป็นประมาณสักราคา แถวๆนี้นะครับ คือมันจะมาซ้ำ มันจะมาอยู่เดิมๆนะครับ เวลามันพุ่งขึ้นมาเนี่ย มันจะมาอยู่ตรงเส้นเดิมๆ เพราะฉะนั้น ท่านก็ ต้องทนถือให้มัน sideway ขึ้นไปให้ได้นะครับ ก็เป็นจังหวะที่จะทำกำไรนะครับ สำหรับ BTC นะครับ BTC ตัวคริปโตนะครับมันมันก็ย่อตัวลงมาหลังจากที่มันขึ้นไป นะครับ แต่ว่า จังหวะของมันยังคง sideway up ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ Parabolic เอส เอ อาร์ ก็ยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป หมายว่าเป็นขาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อันนี้เราก็สบายใจได้ว่าเดี๋ยวมันจะพุ่งขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง ขอให้มันค่อยๆการเคลื่อนตัวหรือการ ปีเขาปีนเขานะครับ การปีนเขาปีนเขามันจะต้องค่อยๆขึ้นไปนะครับ ย่อลงมา แล้วก็ปีนเขาขึ้นไป แล้วก็ย่อขึ้นไป เราคาดหวังว่าจะไปถึงถึงหนึ่งล้านบาทนะครับ มีโอกาสที่จะไปถึงหนึ่งล้านบาทนะครับ ของตัว BTC นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับ ภายในเดือนนี้นะครับ โอกาสจะไปถึงหรือเปล่า เราก็ลุ้นกันอีกนิดเดียวนะครับ อีกแค่ อีกอประมาณสัก ห้าแสนกว่านะครับ ก็จะไปที่ หนึ่ง ล้าน ก็ประเด็นก็คือว่าถ้าเกิดยังไม่เก็งกำไร สำหรับท่านที่มีเงินมีทองเยอะๆก็ พิจารณาดูนะครับ ลองเก็งกำไรแล้วก็ได้ตังค์ ก็ สมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามานะครับ บริจาคให้กับลุงนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเป็น BTC ที่เป็น ยู เอส ดี มันก็ย่อตัวลงมานิดหน่อยนะครับ แต่ว่ามันยังคงมีจังหวะการเคลื่อนตัว ยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็ยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป ยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดี มันมีย่อลงมาแรง แต่ถ้าเมื่อไหร่มันย่อต่ำกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band มันก็จะเลือกข้างเป็นขาลง เพราะนั้นก็จะลงยาว แต่จังหวะนี้เราเข้าใจว่ามันจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่หนึ่งล้านไอ้ สามหมื่น สามหมื่นดอลลาร์นะครับ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ สามหมื่น ดอลลาร์นะครับสำหรับ BTC ยู เอส ดี นะครับ มาที่ Luna นะครับ Luna ก็ตอนนี้ก็จะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ คือเราเรียนให้ท่านทราบแล้วนะครับว่า เราก็อ่านเกมกันแล้วนะครับว่าจังหวะของมันนั้น อ่า ก็คือเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังใหม่นะครับ คือมันจะต้องค่อยๆ มันเลือกข้างเป็นขาขึ้นใช่ไหมครับ พอมันเลือกข้างเป็นขาขึ้นเสร็จ มันจะขึ้นไปที่จุดตรงนี้แถว ตำแหน่งเดิมก็คือ มันจะมาชนที่ประมาณสัก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสองเจ็ด นะครับ ตอนนี้มันก็จะค่อยๆไล่นะครับ ไล่ sideway ออกมา แล้วก็พยายามที่จะเปลี่ยนแกน linear regression ให้ sideway up ขึ้นมานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องอให้มันคล้อยตามกัน ให้มันเคลื่อนไปตามกันนะครับ หลายท่านก็ใจร้อน แต่ว่าประเด็นก็คือว่า ต้องไปดูว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ขึ้น ไปดูว่า อาร์ เอส ไอ นั้นมีโอกาสอยู่ที่เส้นที่เท่าไหร่นะครับ ดู อาร์ เอส ไอ นะครับ เดี๋ยวเราดู อาร์ เอส ไอ ก็คือดูที่ Divergence Indicator นะครับ Divergence Indicator ดีกว่านะครับ อาร์ เอส ไอ อยู่เลยเส้น ห้าสิบ นะครับ หมายความว่าราคาพร้อมที่จะพุ่งขึ้นไป จังหวะของมันมีพร้อมที่พุ่งขึ้นไป แต่ว่าตอนนี้จังหวะมัน sideway ออกด้านข้างนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบ กว่าๆก็ถือว่าโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปก็มีมีสูงนะครับ เพราะนั้นจะพุ่งไม่พุ่งเราก็ต้องดูจาก เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี เขาบอกว่าจะพุ่งหรือเปล่านะครับ ก็เข้าไปดูเข้าตั้งค่าก่อนนะครับ ให้เห็นเป็นเส้นสีขาวหนาขึ้นมานะครับ แล้วก็เส้น Signal ตัวนี้ก็ให้หนาขึ้นมาหน่อย จะได้เห็นเด่นชัดนะครับ กดตกลงนะครับ ก็กำลังพุ่งขึ้นไป แล้วถ้ามันจะพุ่งขึ้นไปหรือว่ามันจะ sideway ขึ้นไปได้อย่างสวยงามคือถ้าเส้น เอ็ม เอ ซี ดี พุ่งขึ้นไปชนเส้น zero นะครับ พอมาถึงตรงนี้ราคามันจะพุ่งกลับขึ้นไปที่ด้านบน จะไปที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง สองเจ็ด นะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสอง นะครับถือว่าถ้าเกิดท่านอยากจะได้กำไรก็ลองเข้าในจังหวะนี้นะครับ ก็จะทำกำไรนะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับตัว Luna นะครับ หรือ Terra Classic นะครับ ที่เป็น ยู เอส ดี ของ Luna นี่ก็เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ เป็นจังหวะ sideway up แล้วก็ทิศทางก็มันจะกลับไปที่เดิมนะครับ หมายความว่ามันเคยมันกำลังเลือกข้างใช่ไหมครับ เอ็ม เอ ซี ดี กำลังชี้ขึ้น อาร์ เอส ไอ ถ้ามันเลือกข้างแล้วมันยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band มันก็จะ sideway ขึ้นไปที่ราคาเดิมก็คือประมาณนี้นะครับ แล้วพอหลังจากที่มัน sideway ขึ้นไปชนตรงนี้เสร็จปุ๊บ มันจะ sideway ด้านข้าง แล้วก็พุ่งขึ้นไปที่ราคาตรงราคาเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ คือมันจะต้องกลับไปที่เดิมนะครับ แล้วก็ค่อยๆ sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็เรียนให้ท่านทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ คือถ้าเกิดท่านมีทุนท่านก็ควรจะเข้าช้อนในช่วงจังหวะเวลานี้นะครับ อย่างเช่นตัวกาล่าก็เหมือนกันนะครับ กาล่าก็มันดูเหมือนว่ากำลังจะค่อยๆกลับฟื้นคืนขึ้นมานะครับ ก็ย่อตัวลงมานะครับ เขาก็ย่อลงมาเสร็จแล้วมันเลือกข้างขาลงใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้กำลังจะเลือกข้างใหม่นะครับ ก็บีบเข้าไปหากัน เสร็จแล้วตรงนี้ก็คือว่าเราต้องเข้าช้อนเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี มัน sideway ด้านข้าง ก็ยังถือว่าเข้าช้อนแล้วก็ก็คืออย่างที่คลิปก่อนหน้าที่ลุงบอกว่าให้ให้ S SNT ทำกำไรก่อน พอ SNT ขึ้นไปทำกำไรถึงถึงจุดที่เราคาดหวังเสร็จแล้วก็ขาย SNT แล้วก็มาเข้ากาล่านะครับ เป็น step ไปนะครับ ตัวนี้ก็มันยังห่างจาก มันยังห่างจากเส้น zero นะครับ ก็ปล่อยให้มัน เคลื่อนตัวใกล้เส้น zero ขึ้นไปก่อนนะครับ คือมันจะ sideway ไปได้ขั้นด้านข้าง ก็ใช้เวลานานนะครับ คือตัวนี้จะเป็นตัวถัดไปที่เราจะเข้าเก็งกำไรนะครับ ตอนนี้เราเข้า I I SNT กับ IOST ก่อนนะครับ สองตัวแรกนะครับ คือเราเข้าเก็งกำไร สอง ตัวนี้ก่อนนะครับ SNT กับ IOST ก่อนนะครับ พอเข้าเสร็จปุ๊บ มันเก็งกำไรเสร็จปุ๊บนะครับ เข้าไปเสร็จปุ๊บ ทำกำไรเรียบร้อย แล้วก็ค่อยออกมาเข้าตัว Luna นะครับ หรือเข้าตัวกาล่า ถัดมาก็ได้นะครับ เอาง่ายๆว่าตัวไหนอยู่ใกล้เส้น zero นะครับ ตัวตัว ตัว เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ใกล้เส้น zero ที่สุดนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ตัวนี้ใกล้ใกล้เส้น zero หรือยังยังไม่ใกล้นะครับสำหรับตัว Dogecoin นะครับ ตัวไหนอยู่ใกล้เส้น zero นะครับ เราก็ไล่ๆดูนะครับ ตัวไหนตัวนี้KUBCOIN ไม่ใกล้นะครับ แล้วถ้า JFIN ล่ะใกล้หรือยัง JFIN โอ้ JFIN อยู่เลยนะครับ นี่คือจังหวะของการที่บอกว่า ถ้าราคา เอ็ม เอ ซี ดี ยืนอยู่เหนือเส้น zero นะ เห็นว่ามันพุ่งใช่ไหมครับ มันดีดดีดราคาแล้วก็พุ่งขึ้นไป แล้วก็ย่อลงมาเพื่อเพื่อเปลี่ยนทิศทางนะครับ มันจะค่อยๆเปลี่ยนทิศทาง ของการเคลื่อนตัวของ linear regression เพราะฉะนั้นมันจะต้อง sideway อยู่ด้านข้าง มันก็ค่อยๆ sideway down ลงมา แล้วก็ค่อยๆ sideway ไปทางด้านข้างนะครับ นี่คือทิศทางของราคานะครับ ท่านก็ดูตัวอย่างแล้วก็ลองนำไปพิจารณา เป็นตัวอย่างก็ได้นะครับ แค่เราต้องใช้ เครื่องมือเหมือนกัน ท่านถึงจะวิเคราะห์ไปในทางเดียวกันนะครับ ก็หลายๆตัวก็ ยังคงมีโอกาสที่บวกขึ้นมานะครับ สำคัญก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี ต้องอยู่ เหนือเส้น zero หรือเหนือเหนือใกล้ๆเส้น zero นะครับ ยกตัวอย่าง อาร์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้มันใกล้เข้ามาแล้วนะครับ แสดงว่ามันจะใกล้พุ่งนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันใกล้ขึ้นมาชนเส้น zero เมื่อไหร่ ราคามันจะพุ่งทะยานขึ้นไปนะครับ ฉะนั้น เอ็กซ์ พี จี ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ต้องเข้าเก็งกำไรนะครับทางทุนลองพิจารณาดูนะครับ อันนี้เราก็กาว เอ็กซ์ พี จี ให้นะครับ ราคาก็น่าจะพุ่งขึ้นไปตอนนี้อยู่ที่ สิบแปด บาทนะครับ ราคามีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า บาท ยี่สิบหก บาทนะครับ ราคาจะพุ่งขึ้นไป ก็ อันนี้ก็ท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูดีๆนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลลุงก็มีความปรารถนาดีว่า ราคามันกำลังจะพุ่งขึ้นไป นะครับ ก็เดิมทีเห็นไหมครับ ตรงนี้มันพุ่งขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้ก็พุ่งขึ้นไปเห็นไหมครับ พอพุ่งขึ้นไปเสร็จตรงนี้ก็กำลังจะพุ่งขึ้นไปเหมือนกัน ฉะนั้นราคาก็จะดีดพุ่งขึ้นไปเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น เมื่อเรารู้อย่างนี้เราก็เข้าเก็งกำไรไว้ก่อนเลยนะครับ เข้าเก็งกำไรไว้นะครับ เข้าเข้าเราก็เก็งกำไรไว้ แล้วก็ทนถือให้มันพุ่งขึ้นไปที่จุดสูงสุดของมัน ก็คือแนวเดิมๆของมันก็คือประมาณนี้นะครับ ให้มันพุ่งขึ้นมาตรงนี้เราค่อยขาย ยังไงต้องขายนะครับ เพราะว่า มันจะทำกำไรสูงสุด ขึ้นไปแล้วมันก็จะย่อตัวลงมาเหมือนกับตัว เจ ฟิน นะครับ เพราะนั้นท่านนักลงทุนก็ต้องขายนะครับ คือเรารู้จักหลักการของมันคือมันจะพุ่งไปที่ที่แนวเดิม แล้วสุดท้ายมันก็จะย่อตัวลงมา ประมาณนี้นะครับ เราต้องขายทำกำไร เราต้องรู้จังหวะขายนะครับ ยังไงซะอย่า เราไม่ใช่นัก อย่าไปเล่นเป็น วี ไอ คิดว่าจะต้องทนถือทนซื้อ คิดว่าซื้อลอตเตอรี่ที่ไม่มีวัน ไม่มีวันหมดอายุ อะไรประมาณนี้อย่าไปคิดนะครับ คือเราต้องขายเป็นจังหวะนะครับ ถ้ามันขึ้นไปเราต้องขาย ขายให้ทัน แล้วเราก็ได้กำไรก็พอใจแล้ว เสร็จแล้วเราก็รอมันย่อลงมา หรือไปดูตัวอื่นที่มันย่อลงมา แล้วก็ หาหาจังหวะแบบนี้เราก็ต้องมานั่งพิจารณาแต่ละตัวแล้วเราจัดเรียงกันนะครับว่า ตัวนี้ เอ็ม เอ ซี ดี ใกล้เส้น zero หรือยัง ถ้าเป็นถ้าใกล้เส้น zero เป็นวันกี่วันถัดกี่วันเป็นจังหวะทำเงินได้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ เราก็มานั่งเรียงแล้วก็ทำตาราง แล้วก็ จับตัวที่เป็นการเคลื่อนตัวของ เอ็ม เอ ซี ดี ว่า กี่วันกี่วันมันถึงจะทำเงินให้กับเรา แบบนั้นจะดีกว่านะครับ อันนี้ก็ลุงก็แนะนำให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ ท่านก็ลองนำไปปฏิบัติแล้วก็ถ้าได้กำไรยังไงก็ยินดีกับท่านนักลงทุนด้วยนะครับ คืออย่างน้อยนะครับ มันก็มีข้อพิสูจน์ มีข้อ ข้อที่อย่างตัวนี้นะครับ ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ มันขึ้นไปถึงจุดสูงสุด แล้วตอนนี้มันเป็นขาลงนะครับ อ่าเห็นไหมครับ มันขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็ sideway down ลงมา เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็คือจุดสูงสุดของมันนะครับ มันถึงตรงนี้เราต้องขายนะครับพอขายแล้ว เอ็ม เอ ซี ดี มัน sideway down ลงมานะครับ มันก็จะ sideway down ลงมา แล้วก็ เราต้องมารอซื้อที่ตรง ต่ำนี้ก็คือ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือลุงก็บอกว่าเมื่อเรารู้จุดสูงสุด เราก็ต้องขายที่จุดสูงสุด แล้วเรารู้ว่ามันจะมาลงมาต่ำที่ตรงไหน เราก็ไปรอรับที่ตรงนั้น นี่คือจังหวะการทำกำไรอย่างแท้จริงนะครับ เราก็ซื้อขายขายซื้อซื้อขายตามเส้นของมันนะครับ ถ้าเราทำได้อย่างนี้เราก็ได้กำไรก็สะสมกำไรเข้ามาเป็น จากพอร์ตเล็กๆก็จะกลายเป็นพอร์ต หลายๆ หลายๆตังค์นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับยังไงก็อย่าลืมกด แชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับกดถูกใจกันเอาไว้ด้วยนะครับ ก็ฝากให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ วันนี้เราก็ว่า ที อาร์ เอ็กซ์ นั้นเป็นมันหมดมันหมดขาลงไอ้มันหมดขาขึ้นเลยนะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าต่ำสุดมันขึ้นไปสูงสุดเรียบร้อยเสร็จแล้วมันทนมันสู้แรงเสียดทานไม่ไหวมันก็ต้อง sideway down ลงมาเพราะนั้นเราก็ต้องมารอรับที่ราคาต่ำสุดของมันคือทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression สูงสุดแล้วก็กรอบ linear regression ต่ำสุดนะครับ เพราะนั้นเราก็รู้แล้วว่าจังหวะสูงสุดที่ทำกำไรตรงนี้เราต้องขายตรงนี้เราต้องมาซื้อตรงนี้แค่นั้นเองนะครับที่นี่นี่คือแนวทางการทำกำไรในสไตล์ของลุงเทรดคริปโตนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ท่านกรุณาสมัครสมาชิกรายสัปดาห์รายเดือนเข้ามา ไว้พบกันในคลิปดีๆถัดไปสวัสดีครับ